เอาเรื่องสิงคโปร์ก่อนเพราะเรื่องสิงคโปร์นี่เป็นเรื่องหัวใจหลักของวันนี้หลายคนนะหลายคนนะเขาบอกป๋าไหนมึงบอกไอ้เหี้ยสิงคโปร์เขาไม่เอาเขมรเนี่ยมึงดูเลยเขาไปหากันแล้วนะครับสิงคโปร์จูบปากเขมรเรียบร้อยนี่ไงวันนี้ผมจะมาเล่าความจริงให้ฟังคุณไปเชื่อเขมรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเขมรแม่งดูในจีนโดนไปแล้วเห็นไหม จีนบอกจะไปซ้อมฝึกฝึกซ้อมเรือรบเป็นไง เขายังไม่ทันพูดอะไรเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวกูจะไปซ้อมรบกับมึงนะที่ทางทางเรือ ปรากฏว่าเหี้ยเขมรแม่งเล่นข่าวใหญ่เลยบอกโอ้โหจีนแม่งมาเรือฟรีเกตสองลำแล้วยังมีเรือดำน้ำมาอีกเตรียมซ้อมรบครั้งยิ่งใหญ่โดยใช้กระสุนจริงแม่งทำให้ทหารเรือบ้านกูเป็นไงควยตั้งเลยทีนี้เหี้ยบอกเอาแล้วพวกเราชิบหายแล้วจีนแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยงานนี้เป็นไงมันเอากับเขมรด้วยไปพวกเราเตรียมพร้อมปรากฏว่าทหารเรือแม่งแดกข้าวไม่อิ่มต้องวิ่งมาแต่งตัวแล้วมานั่งจอดเรือโยกไปก็โยกมาเสร็จสุดท้ายไม่มีเหี้ยอะไรเลยจีนแม่งส่งแผ่นเกมแผ่นหนึ่งบอกไปเขมรเอาไปเล่น เอาไปดูที่จุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้างมึงทำแต้มได้เท่าไหร่ใช่ไหมก่อนที่จะส่งเรือจริงไปให้มึง เขมรมันคุยโม้คุยโตมาตลอดนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า สิงคโปร์เขาออกมาพูดหลังจากที่เขากลับไปแล้ว ล้อเครื่องบินยังไม่ทันยังไม่ทัน gear up เลย ไอ้เหี้ยเขมรเปิดโต๊ะแถลงข่าวหน้าโรงแรมมาเป็นเรื่องเป็นใหญ่เป็นละคือเรื่องราวใหญ่โตโมโหลานเล่นซะคนไทยเป็นไงไอสัตว์แดกข้าวไม่ลงเลยกูนั่งขำอย่างเดียวกูบอกเอาแล้วงานนี้คนไทยแม่งไม่ต้องแดกข้าวเลยไอ้เหี้ยแม่ง นั่งเครียดกันทั้งวันละมึงนะ คือเรื่องจริงมันอย่างนี้ครับเรื่องจริงเนี่ย ไอ้เขมรเนี่ยนะครับเขมรเขาเชิญชวนสิงคโปร์คือเดิมทีเนี่ยฮุนเซนเนี่ยมันไปสิงคโปร์ไปดีลกับการซื้อขายน้ำมัน เขาเรียกว่ามันไปปูทาง เดี๋ยวคุณฟังผมนะคุณรู้ว่าสิงคโปร์เนี่ยแม่งตอบแม่งตอบกลับเรื่องนี้มาเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเสียหมาเลยน้องตูนสวัสดีนะจ๊ะ <coughs> เสียหมาเลย <coughs> คือคุณฟังแล้วคุณจะหัวเราะทีนี้คุณจะแดกอะไรก็อร่อยกลางคืนก็นอนสบายนะครับพี่สมดุกพี่บุญเตือนนะครับสวัสดีนะฮะพี่สะอาดชนะว่าเขมรแดกมาม่าบอกอร่อยโจย <laughs> คุณเซนยังเปิดมาม่ารสหมูสับกินอยู่เลยทุกวันนี้ ที่มันขาดตลาดคือคุณเซนเหมาหมดไงบอกเดี๋ยวถ้าเกิดปล่อยไปขายตามท้องตลาดเดี๋ยวเราไม่มีกินปตีกอฟทีก็ต้องแดกมาม่าทีขอบคุณครับพี่ที่เอ่อ ไทยพิพัฒน์นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะฮะ เขาไปเชิญเขาไปปูทางกันเรื่องการซื้อขายน้ำมันแล้วสิงคโปร์ปฏิเสธไม่ซื้อไม่ขาย คือพูดง่ายๆว่าสิงคโปร์เองเนี่ยน้ำมันเขาเขาก็มีแต่เขาก็ไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายเขาก็ซื้อน้ำมันจากไทยไป อันนี้คือข้อเท็จจริงนะพี่น้องนะหลายคนไม่รู้เรื่องนี้แต่ผมกำลังจะบอกว่าสิงคโปร์เขาก็ซื้อน้ำมันจากเรา เอาไปขายเหมือนกัน นะครับแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าการซื้อน้ำมันพูดง่ายๆว่า มันไปซื้อน้ำมันสิงคโปร์ก็ราคาแพง ถ้ามันซื้อซาอุมันจะได้ราคาที่ถูกกว่า แต่ซาอุเขาไม่ขายให้มัน เขาไม่ขายเขามีหน้าที่ซื้อข้าวฮุนเซนมันไปคุยไปดิวเรื่องน้ำมันแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าไทยกับเขมรนะมันไม่ลงรอยกันตอนนี้ไอ้เหี้ยแล้วใครมันจะไปกล้าขายน้ำมันให้มึงไงและอีกอย่างหนึ่งนะพี่คิมสวัสดีนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอสัตว์มึงไม่เคยซื้อน้ำมันกับเขมรพี่นนทพจน์สวัสดีนะครับมึงไม่เคยซื้อน้ำมันกับเขมรไม่เคยซื้อขายกันกับสิงคโปร์เลยเขาก็ไม่กล้าขายให้มึงเสร็จทีนี้มึงพยายามที่จะเอาเรื่องราวต่างๆมาแลกมันเป็นเขาบอกว่ามีการเอาเอาแร่บางอย่างบางชนิดไปแลกน้ำมันกับสิงคโปร์อันนี้ข้อเท็จจริงยังไม่ยืนยันนะอย่าเพิ่งไปฟังทั้งหมดนะ ข้อเท็จจริงยังไม่ยืนยันแต่ที่แน่ๆเดี๋ยววันนี้กูจะมายืนยันคืออะไรเดี๋ยวกูจะมายืนยันให้ฟังแล้วคนไทยสบายใจได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพอกลับมาพวกนี้มันทำงานกันเป็นขั้นเป็นตอนกายฮุนเซนไปเยือนเสร็จเรียบร้อยพอกลับมาปุ๊บมันครบรอบความสัมพันธ์ระหว่างสิงคโปร์นะครับกับอะไรฮะ ครบรอบสิงคโปร์กับไอ้เขมรขอบคุณพี่น้องที่ donate มาจุดสามแปดนะครับนั่นแหละ แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ก็มีการพูดคุยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเป็นไอ้ลูกขี้ฟ้องพี่นิลี่อยู่นี่นะครับเป็นลูกขี้ช่างฟ้องฟ้องว่าคนไทยไปลุกลานฟ้องว่าคนไทยไปยึดปราสาทกลางหลักฐานให้ดูสิงคโปร์เขาไม่รู้ไม่เป็นเขาไม่ดูของมึงหรอก เนี่ยครับเขาก็มาเยี่ยมคือโดยมารยาท พอถึงเวลาประเทศไทยเนี่ยสมมติมันสมมุติว่าเรากับเขมรนี่ไม่ได้ทะเลาะกันนะแต่เราไม่ชอบขี้หน้าเขมรเนี่ย ถึงเวลาเราก็ต้องไปเยือน จริงไหมครับไปเยือนเสร็จอะไรเสร็จเบ็ดเสร็จกลับมาก็คือต่างคนต่างจบเรื่องราวแบบนี้ความจริงมันน่าจะจบลงสวยคือคุณจะไปดีลอะไรกับทางสิงคโปร์เนี่ยผมไม่ทราบและแม่งก็ไม่มีใครรู้ด้วยจริงไหมครับแต่มันมามันมาพูดกันว่าพอนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์จะเรียกอัลฟาบราโวชาลียังกี้ยังก้นขออนุญาต take off ทางศูนย์ เอ ที ซี ก็บอก อาระแอนเนินตรันกระ เอ ที ซี กระแองเกิล take off ไอ้ฝรั่งก็เลยไอ้คนสิงคโปร์ก็สับเต็มที่เลยเหยียบเบรกมานานแล้วไอ้เหี้ยเครื่องก็ร้อนพอสับเครื่องเต็มที่ว่าเครื่องขึ้นอืด เอ็กตีน็อตเครื่องแม่งสั่นกันลงหลุมไงสนามบินมีหลุมนิดนึงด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 ึง วี วัน rotate พอยกเครื่องขึ้นเสร็จปุ๊บ ประมาณสิบวินาทีนะครับกัปตันจะสั่ง co-pilot ว่า gear up นะครับ gear up ก็คือเก็บล้อ ยังไม่ทัน gear up เลยโอ้โหเขมรแม่งออกข่าวหมดแล้วอะแล้วคุณคิดดูดิสิงคโปร์คือคนในหลายๆประเทศเขาไม่เขาไม่ไว้ใจเขมรเขาก็ต่างคนต่างมอนิเตอร์ไงดูจอเล็ก โบนบริเองกระอันกัมพูชาอะไรโอนสิงคโปร์กระกักกุรน้ำมันแต่ตนอยกระปตทไทยกระอิสกุล เปลี่ยนยังไม่ต้องเปลี่ยนไปก็หมายความว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตทำสำเร็จเขมรไม่ต้องพึ่งพาไทยไม่ต้องมีน้ำมันปตทแต่ชื่อชื่อของปั๊มปตทไม่ต้องเปลี่ยนนะเราใช้น้ำมันสิงคโปร์แทนและวันนี้ประเทศสิงคโปร์วันนี้ประเทศเขมรนำโดยท่านผู้นำของเราประสบความสำเร็จดิวน้ำมันจากสิงคโปร์ได้เราไม่ตายกันแล้วพี่น้องปรากฏว่าท่านนายกถึงสิงคโปร์ดูอยู่บนเครื่องก็บอกนั่นไง นั่นไงกูว่าและไอ้เหี้ยไอ้เสียงแม่งเตือนกูอยู่นี่เมื่อกี้หยกหยกเพิ่งวางสายยังไม่ทันกดปุ่มวางสนิทเลยเขมรแม่งแม่งเล่นกูซะแล้ว เขมรไปเล่นข่าวใหญ่ครับไปเล่นข่าวว่าสิงคโปร์สรุปซื้อยอมขายน้ำมันให้กับเขมรโอ้โหเป็นเรื่องเลยทีนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์โทรศัพท์เฮ้ยมึงรีบไปบอกเขาด่วนเลยนะไอ้เฮียไม่ใช่กูยังไม่ทันขายเลยกูยังไม่ได้รับปากอะไรแม่งเลยไอ้เฮียมาเล่นข่าวงี้ได้ไงเพียงแต่ว่าเขมรมันมาคุยเรื่องขอซื้อน้ำมันต่อจากเราและเราแม่งน้ำมันก็ไม่ค่อยจะพอด้วยไอ้เฮียเรายังต้องซื้อจากเสียมเลยไอ้ชิบหายแล้วเสียมมาเกิดรู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันยังไงมันจะขายกับเราต่อไหมเนี่ยจริงหรือเปล่านี่คือสันดานเขมรไง คืออะไรที่ไม่เป็นเรื่องจริงเขามักจะลงข่าวอยู่เรื่อยๆแล้วหลอกคนเขมรเขมรก็ดีใจเลยอะคนเขมรดีใจเป็นไงเด็กแว้นน่ะมึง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 งั้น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 น้ำมันมาแล้วพวกเราน้ำมันมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาปั๊มเติมไม่ต้องกลัวบิดมันหมดปอกเลยอยู่กับที่ก็บิด ไอ้ที่ขับอยู่ริมถนนก็ยกล้อ นะมางั้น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  เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเติมน้ำมันนะ พรุ่งนี้เช้ามึงไปเติมน้ำมันกันนะ ไม่มีสักปั๊มเลยกูจะบอกให้ไอสัตว์สิงคโปร์เขายังไม่ได้รับปากจะขายมึงเพียงแต่ว่าเงื่อนไขการซื้อขายน้ำมันมันมีและสิงคโปร์เขาบอกว่าการที่ไปคุยกับเรื่องเรื่องเรื่องขายน้ำมันกับเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่เจรจากันจริงๆแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงว่าจะซื้อขายกันและถ้ามีการซื้อขายกันเขาคงจะอาจจะจำหน่ายให้เขมรเนี่ยแต่โดยมนุษยธรรมนะครับก็คือสมมติว่าคุณสั่งร้อยลิตรเนี่ยคุณอาจจะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรเท่านั้นต่อรอบเดือนคือคุณไม่ได้เยอะนะฮะเขาเอาไปจำหน่ายสิงคโปร์ต้องการอะไรฮะต้องการให้ประชาชนเนี่ยมีน้ำมันเพียงพอต่อการเป็นดำรงชีพไม่ใช่ซื้อไปเพื่ออะไรครับเพื่อเอาไปเป็นยุทธปัจจัย เรื่องการซื้อขายน้ำมันใครๆเขาก็รู้ยกเว้นเขมรไม่รู้คนเขมรมันก็โง่อยู่อย่างนี้ไงนี่พอรู้ข่าวเป็นไงไอ้สำนักข่าวคเมทามเป็นไงลงข่าวว่านายกสิงคโปร์เป็นไงครับขายน้ำมันให้แล้วโอ้โหเด็กแถวบ้านเป็นไงแงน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 นี่นะครับอย่างนี้เลยอ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับสองท่านนะขอบคุณมากนะครับเนี่ยจริงๆใช่ไหมฮะ แล้วพรุ่งนี้มึงจะมีเงินเติมไอ้พรุ่งนี้มึงจะมีน้ำมันเติมไหม ฉะนั้นคนไทยจงแดกข้าวแล้วก็นอนหลับสบายๆเพราะสิงคโปร์ยังไม่ตกลงขายน้ำมันให้กับเขมรอย่าไปเชื่ออะไรกับพวกเขมรมันเยอะจริงไหมครับไอ้พวกนี้พอเวลาแม่งพูดอย่างหนึ่งแม่งไปทำอีกอย่างหนึ่งจ้างแม่งห้าบาทแม่งไปทำห้าพันจ้างมันห้าร้อยไปทำห้าแสนเขมรจะเป็นอย่างนี้คือวันนี้เนี่ยภายในเขมรเนี่ยตอนนี้วุ่นวายกันไปหมด ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮียล้อเครื่องบินของนายกสิงคโปร์ยังไม่ทันเก็บเลยยัดแม่เอาแล้วบอกสิงคโปร์ขายน้ำมันให้ มึงจะบ้าเหรอมันเป็นไปไม่ได้แล้วแล้วที่สำคัญคำพูดที่เจ็บปวดที่สุดพี่น้องจำคำพูดผมไว้นะคำพูดที่นายกสิงคโปร์พูดออกมาเนี่ยที่เจ็บปวดที่สุดหลังจากที่เขาถูกอ้างชื่อว่ายอมขายน้ำมันให้กับเขมรแล้วคนไทยแม่งด่ากันชิบหายเลยนะนอกจากด่าแถมก็นอนไม่หลับด้วยนายกสิงคโปร์ได้กล่าวกับสื่อมวลสื่อของของประเทศสิงคโปร์ เขาบอกว่าการที่ไปคุยกันที่เขมรเนี่ยเป็นการคุยเรื่องซื้อขายน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นบอกว่าเรื่องหลักที่ไปคุยคือเรื่องการเจรจาสันติภาพ เขาไม่อยากให้อะไรครับไม่อยากให้เกิดการขัดแย้งกันระหว่างภูมิภาคนี้เพราะสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็กลัวบางเรื่อง นะครับแต่เรื่องที่ผมคิดว่าเขากลัวเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าผมก็ยังไม่พูด เอาเป็นว่าสิงคโปร์เขากลัวบางอย่าง เขากลัวบางอย่างเขาต้องการให้ตรงนี้จบนะครับให้ให้คุยกันเขมรก็เอาหลักฐานไปฟ้องเอาภาพถ่ายไปฟ้องแล้วตอนที่เขาเชิญทูตทหารทำไมทูตทหารเขมรนั่งเงียบอ่ะจริงป่ะมึงอายอะไรอ่ะใช่ไหมครับ พอมึงไปคุยกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นแม่งก็ส่งคนเข้ามาพอมึงไปคุยกับอินมาเลอินโดแม่งก็ส่งมาเลแม่งก็ส่ง รู้ไหมครับ คำพูดของนายกสิงคโปร์ที่เขาพูดถึงเขมรเนี่ยนะครับในที่เขาพอเขาถึงประเทศเขาปุ๊บนักข่าวแม่งรุมถามเลยไอ้เหี้ยเขาก็บอกว่า นะครับเขาพูดงี้ครับการขายน้ำมันให้กับเขมรเนี่ยได้เงินมาเนี่ยไม่เงินเนี่ยยังสู้นะครับน้ำใจของคนไทยไม่ได้คือเงินพูดง่ายๆว่าเงินเขมรไม่มีราคาถ้าเปรียบเทียบระหว่างและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยสิงคโปร์เขาพูดอย่างนี้เลยคุณว่าเสียไหมล่ะ เสียไหม ที่เขาบอกอะ เงินของเงินของเขมรเนี่ยยังสู้นะน้ำใจที่เขามีต่อน้ำใจที่ไทยที่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์มีด้วยกันไม่ได้ นั่นก็หมายความว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินมึงไอ้เหี้ยสิงคโปร์เขารวยจะตายหาจริงไหมครับแสดงว่าเขมร หาแนวร่วมลุมสยามแต่เราไม่มีมันไม่มีใครเอาก็ไปคุยกับมาเลได้สองวันเองไงไอ้เหี้ย นะฮะ เขาส่งผู้บัญชาการทหารบกมาเลมาปุ๊บเขามาจับไม้จับมือเสร็จเขาบอกขอฝึกร่วมกับไทยอีกวันหนึ่งแม่งผู้บัญชาการทหารอากาศมาเลบินมามาพบผู้บัญชาการทหารอากาศไทยบอกเราจะฝึกร่วมรบกันบนท้องฟ้านะน้ำมันเราเหลือเยอะ พอเสร็จสองประเทศนี้จับมือเซ็นสัญญากันเรียบร้อยอินโดนีเซียบอกฮัลโหลอย่าลืมกูสิอินโดนีเซียแม่งมาฝึกก่อนเลย ฝึกจบไปแล้ว ฝึกกับกองทัพอากาศจบไปแล้วแล้วเดือนนี้กลางเดือนนี้นะครับกองทัพอากาศไทยจะไปฝึก Falcon อีกไอ้ Falcon the Sky ที่ประเทศจีนซึ่งจีนได้ทำหนังสือขอเชิญไทยและอีกไม่กี่วันนี้กองเรือสหรัฐจะบุกมาน่านน้ำไทยมากับพร้อมเรือฟรีเกตมาเรือฟรีเกตสองลำเรือพิฆาตอีกหนึ่งลำมาร่วมกับกองทัพเรือฝึกรบกันอีกทีนี้ก็ฝึกที่จังหวัดจันทบุรีตราดขอบคุณพี่น้องที่ donate มาจุดสี่ห้านะครับนั่นแหละฮะมาฝึกอย่างนั้น <coughs> เรียบร้อยเลยแล้วที่แล้วแล้วที่ยืนยันการันตีชัดเจนจีนจะไม่เข้ามายุ่งกับสถานการณ์เรื่องนี้
นี่แหละครับท่านผู้ชม สิงคโปร์นะครับใช้มาตรการนะ ถ้าหากเขมรอยากได้น้ำมันจากสิงคโปร์นะครับเขมรต้องเอาไฟฟ้ามาแลกน้ำมันจากสิงคโปร์ครับท่านผู้ชมโอ้โห รู้ทั้งรู้ว่าเขมรเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะครับ แทบจะไม่มีไฟฟ้าใช้ในประเทศนะครับ แต่สิงคโปร์บอกว่า ไม่เป็นไร คุณมาเจรจาได้ ถ้าคุณอยากได้น้ำมันใช่ไหม คุณอยากได้น้ำมันคุณต้องเอามาแลกกันนะครับ สินค้ากับสินค้าแลกกันนะครับ อ่า คือน้ำมันกับไฟฟ้า เขมรได้น้ำมัน สิงคโปร์ได้ไฟฟ้า โอ้โห หมัดต่อหมัดครับท่านผู้ชม โอ้ เขมรอยู่หมัดเลยครับท่านผู้ชมนะฮุนเซน งานงอกครับงานนี้ไม่ได้ ทั้งน้ำมันไม่ได้ทั้ง ขายสินค้าออกไปครับท่านผู้ชมนะ เจอสิงคโปร์ดักเส้นนะท่านผู้ชม